ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ พนักงานสอบสวนสน.บางซื่อและตำรวจกว่า 10 คนคุมตัวนายสันติไปฝากขังศาลอาญา ซึ่งนายสันติมีสีหน้าปกติยิ้มกริ่ม บอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัว พ่อแม่และทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน วันที่ก่อเหตุไม่ได้ตั้งใจเข้าไปในบ้านใคร และไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่มีเจตนาที่จะยิงต่อสู้ แต่ยิงไปเพราะต้องการหนีเพียงอย่างเดียว ก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวไปฝากขังก็ได้มีนายประกันของนายสันติ ที่เคยประกันไว้ในคดีที่นายสันติไปก่อเหตุลักทรัพย์ที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อปีที่แล้ว มาถอนประกันในคดีเก่าจำนวน 105,000 บาท เนื่องจากเห็นว่านายสันติมาก่อเหตุซ้ำในพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งผิดเงื่อนไขการประกันตัว พันตำรวจโทอรรถพลจินตาคม ผบ.ร้อย ตชด.445 สืบทราบว่าจะมีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ลักลอบขนจำหน่ายยาเสพติดตามท้องถนนริมทาง เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ จึงสั่งการให้ออกลาดตระเวนตรวจตรา จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาถึงบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเบตง พบผู้ต้องหาจึงเข้าไปพูดคุย ซึ่งผู้ต้องหาก็พูดวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง จึงขอทำการตรวจค้น พบยาไอซ์จำนวน 3 ถุงน้ำหนักประมาณ 98.62 กรัม และยาแฮปปี้ไฟว์ 1 เม็ด ซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าด้านในเสื้อคลุม จึงนำตัวมาที่กองร้อยตชด.445 เพื่อทำการบันทึกจับกุม เบื้องต้นรับสารภาพเพิ่งเสพยาบ้ามา 3 เม็ด ส่วนยาไอซ์จะเอาไปเก็บเพื่อรอลูกค้ามารับ ยาไอซ์ซื้อมาในราคา 20,000 บาท แล้วจะมาขายให้คนรู้จักในเขตเทศบาลในราคา 30,000 บาท พบแล้วศพคุณยายหลังค้นหาเป็นเวลา 3 วันติดอยู่ใต้แผ่นคอนกรีตของสะพานที่ถล่มทับ โดยชุดค้นหาได้กลิ่นคล้ายศพบริเวณฝายแม่สามแลบ คาดว่าน่าจะเป็นร่างของคุณยายที่สูญหาย น่าจะถูกน้ำพัดเข้ามาติดใต้แผ่นคอนกรีต ซึ่งจุดนี้จะอยู่ห่างจากที่จุดคุณยายได้ข้ามท่าน้ำฝายประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆ อีกทั้งพบผ้าถุงและผ้าโพกหัวของคุณยายที่ใส่เป็นประจำก่อนเกิดเหตุ เลยจากจุดพบกลิ่นเหม็นเน่าประมาณ 300 เมตร โดยเย็นของเมื่อวานนี้ไม่สามารถที่จะเปิดและก็ดึงแผ่นคอนกรีตออกมาได้ เนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนัก จึงยุติการค้นหา เช้าวันนี้ได้นำรถแมคโครของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 เดินทางมาถึงและช่วยกันยกแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่ขึ้นมา เพื่อนำศพของคุณยายมาบำเพ็ญกุศลตามพิธีการทางศาสนา ที่มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม 2 โมเดลลิ่งชื่อดังเข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือ หลังถูกนายอ้ำหลอกให้เข้าไปเป็น CEO ของบริษัท Sing Entertainment Collaboration จำกัด ซึ่งบริษัทดังกล่าวไม่ได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังหลอกว่าจะมีการทำซีรีส์หลายเรื่อง ต้องมีค่าดำเนินการต่างๆ รวมไปถึงเก็บเงินจากนักแสดงซีรีส์วาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชนอยู่อีกหลายสิบคน โดยที่ยังไม่มีใครได้ถ่ายซีรีส์เลยสักคนเดียว มีการจัดพิธีบวงสรวงใหญ่โตทำโปสเตอร์และงานแสดงโชว์หลายทั้งในต่างประเทศและในประเทศ แอบอ้างชื่อและสร้างลายปลอมของไฮโซดัง และคนที่มีชื่อเสียงในวงการ เพื่อความน่าเชื่อถือ อ้างว่ามีเงินอยู่ 32 ล้านบาทที่ประเทศสิงคโปร์ ออกอุบายและสร้างตัวละครขึ้นมา ขอเงินเพื่อที่จะนำเงินดังกล่าวออกมา ถ้าได้เงินมาก็จะแบ่งผลประโยชน์ เบื้องต้นพบผู้ที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกันนี้ ตอนนี้ 12 ราย มูลค่าความเสียหายรวมกว่า 10 ล้านบาท นายชูชัยมุ่งเจริญพร รองประธานคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ลงพื้นที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 71 ตำบลคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการศึกษา หลังโรงเรียนนี้นำนวัตกรรมการเรียนการสอน มาเสริมการเรียนการสอนเพื่อทดแทนบุคลากรครูที่ไม่เพียงพอกับนักเรียน ทั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ส่งผลต่อการสอนและการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียน อีกทั้งเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในยุคดิจิทัล รวมทั้งแนวทางส่งเสริมการเรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยี และการจัดการผลกระทบเชิงลบที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยี ทั้งนี้เพื่อนำผลการศึกษาที่ได้รับไปเป็นข้อมูลประกอบการดำเนินงานของฝ่ายนิติบัญญัติ และจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้แก่ฝ่ายบริหาร และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง หลายภาคส่วนในพื้นที่อำเภอบางพลีเร่งจัดเตรียมสถานที่จัดงานประเพณีรับบัวประจำปี 2567 กันอย่างคึกคัก เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมีจำนวนมากในปีนี้ โดยที่วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงหรือวัดหลวงพ่อโตบางพลี พระเทพสมุทรวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าอาวาสได้ให้กรรมการวัดเร่งตกแต่งเรือนหลักที่จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อโตจำลอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันโยนบัวที่ปีนี้กำหนดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคม โดยในวันที่ 13 ตุลาคมจะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีรับบัว วันที่ 14 พิธีแห่หลวงพ่อโตทางรถ วันที่ 15 พิธีตักบาตรพระทางเรือ และแข่งขันเรือพายชิงถ้วยพระราชทาน ส่วนไฮไลท์คือพิธีโยนบัว สักการะองค์หลวงพ่อโต ชมขบวนเรือสวยงามซึ่งตรงกับวันที่ 16 ส่วนวันที่ 17 จะทำบุญออกพรรษาและทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวรวมถึงสาธุชน มาร่วมสืบสานประเพณีรับบัว 2567 ประเพณีแห่งสายน้ำหนึ่งเดียวในโลก แห่งเดียวในประเทศไทย ระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 ตุลาคมนี้
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ